มีคนถามผมบ่อยๆครับว่าเส้นเลือดขอดเกิดจากอะไร สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติพันธ์ ฤกษ์เกษม เส้นเลือดขอดเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยเป็นหลอดเลือดดำ ที่โป่งพองที่ขาและก็คดเคี้ยวต่างๆหลอดเลือดดำเนี่ยทำหน้าที่อะไร หลอดเลือดดำเนี่ยทำหน้าที่นำเลือดจากขากลับเข้าสู่หัวใจซึ่งผมว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับว่าทำไมเลือดจากขาเนี่ยถึงกลับหัวใจได้ถ้าเปรียบเหมือนแล้วเนี่ยหลอดเลือดดำเนี่ยเราเหมือนกับท่อน้ำประปาในบ้านเราท่อน้ำประปาและมีกล้ามเนื้อที่ขาเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำครับเพราะฉะนั้นปั๊มน้ำบีบเลือดให้ขึ้น และพอบีบเลือดขึ้นปั๊บถ้าเราปล่อยเดี๋ยวก็กลับเข้าไปใหม่ใช่ไหมแต่ร่างกายเนี่ยสั่งให้มีวาล์วน้ำปิดนั่นคือพอปั๊มน้ำบีบเลือดขึ้นมาวาล์วปิดเพราะฉะนั้นเลือดก็จะไม่วกกลับต่อมาครับว่าเส้นเลือดขอดเกิดจากอะไร เส้นเลือดขอดเกิดจากอะไรก็เกิดจากความผิดปกติของอวัยวะเหล่านี้แหละครับตั้งแต่หนึ่งถ้าปั๊มไม่ดีเช่นกล้ามเนื้อเนี่ย เราไม่ค่อยบีบนอนอยู่เฉยๆอยู่โรงพยาบาลเฉยๆปั๊มน้ำไม่บีบการไหลเวียนโลหิตไม่ดีก็ไม่มีอะไรปั๊มให้เลือดกลับมาก็ทำให้ขาบวมอาการขาบวมเนี่ยเป็นอาการอย่างหนึ่งนะฮะของเส้นเลือดขอดหรือลักษณะว่าวาล์วน้ำเสียนั่นคือพอเลือดขึ้นมาวาล์วปิดไม่สนิทก็ไหลลงกลับไปมาหรือหลอดเลือดดำที่อยู่ที่ต้นต้นทางมีอุดตันเช่นมีลิ่มเลือดอยู่นะครับก็ทำให้เลือดไหลไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเกิดทำให้มีเส้นเลือดขอดหรือขาบวมได้นอกจากนั้นถ้ากดอุดตันก็อาจจะเกิดจากการที่มีอะไรไปกดในท้องได้ที่เจอบ่อยเลยครับอย่างเช่น มารดาที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยครับโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้คลอดเนี่ยท้องใหญ่มากเลย ท้องใหญ่นี่ก็จะไปกดนะฮะหลอดเลือดดำใหญ่ทำให้การไหลเวียนโลหิตระบายเลือดได้ไม่ดีก็เช่นกันขาบวมได้หรือเส้นเลือดขอดได้นะครับรวมถึงคนอ้วน อ้วนมากๆไขมันอยู่ในท้องเยอะครับดังนั้นไขมันอยู่ในท้องเยอะก็เหมือนกับคนท้องนะครับก็ไปกดเอาไว้ในท้อง สวัสดีครับ